กล้องบังบ่ค่ะ นี่ นะคะ อันนี้น้องโจอี้ โจอี้ครับ นี่เห็นแล้วค่ะ สวัสดีครับหน่อย สวัสดีครับ <laughs> ตื่นแต่เช้าเลยลูกชายแม่ นี่นะคะ นี่คือกระบวนนะคะไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งพร้อม ค่ะ เดี๋ยวเราจะรอเด้อพี่น้องเด้อนะคะ พี่รอให้ขบวน เดินก่อนนะคะเนาะ
คนดัง
คนดังเห็นบ่สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไลฟ์สดพร้อมนะลูกเด้อ ออก YouTube เด้อ นั่นน่ะไม่ต้องพูดไปตาหักเห็นบ่พี่น้อง สุดยอดค่ะนี่ สุดยอดค่ะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยสวยๆหล่อๆทั้งนั้นเลย เนี่ย
ไม่ให้หยิบข้างไหนให้หยิบ
ยังบ่พร้อมค่ะ ตอนนี้กำลัง รออยู่กำลังรอขบวนอยู่ กำลังรอขบวนอยู่นะคะ เอ้ยตะมุตะมิพุ่นน่ะ เห็นว่า พุ่นน่ะ มีถ้วยพร้อม โอ้ยอีหละ ได้ถือตะกร้อบ่ อันนี้น้องแพรวา เนี่ย <laughs> ขบวนพาเหรดบ้านดงบังคุรุราชอุทิศ อำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครค่ะพี่น้องนะคะ ฝนตกค่ะตะลิโตนเล็กน้อยนะคะ
ยางกลางยิ้มนั่นยางกลางกลางบอกเขายางกลางกลาง สอนน้องแม่ลูกสอนไปน้องแม่ นั่นน่ะล่ะ เดินให้มันทันกันเร็ว มาลูกโทรศัพท์คุณยา เฮ้ยถ่ายรูปผมแน่ถ่ายรูปผมแน่โอ้ยรอรอลูกรอ ว้าย นี่แค่ไหนมา เดินดีๆไม่เป็นระเบียบ ระวังรถด้วยนะลูกนะ อย่าเดินเฉยๆนะเราต้องปลอดภัยนะลูก ไอ้นายหลังไอ้นายสวยยิ้ม สวยเดี๋ยวว่าป้าหลานสาวผู้ใดว่าสวย ป้าอีหลานนี่คือสวยเดี๋ยวลูก
<laughs> อีหลางไหนแม่โปนตัน <laughs> แต่ก่อนเขาบ่ได้เป็นนักทีนะขี้มูกเล่มเลอยู่ <laughs>
จมกับว่าให้ย่างมือ
โอ้โธ่บักละมันหาดอีนั่นน่ะน่ะ อืม
เก่งจำได้แม่เว้ย รับโทรศัพท์
แน่เออรู้งานรู้งานด้วย รู้งาน พุ่นน่ะโอ้รู้งานพุ่นน่ะเห็นบ่ เขาหูงานเด้อได <laughs> สวัสดีครับโอ้ใส่ชุดดำนี่ <laughs> ตากฝนฝนกระลิ่นแย่ๆพี่น้องเอ้ย ฮะ ออก YouTube แล้วนี่ เอา มายืนไว้เป็นประวัติศาสตร์ <laughs> ผู้ปกครอง นี่ล่ะ
จะเอาใส่ในกระเป๋าตัวนี้เด้อฝาก
เห็นไหม
มันไม่เหมือนเพื่อน
เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากัน
ค่ะ ตอนนี้ขบวนพาเหรด เริ่มเข้ามาแล้วนะคะ ขอเรียนเชิญ ประธานในพิธี นายมโนปกิติ ค่ะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ได้ ร่วมยืนต้อนรับขบวนพาเหรดเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับนักกีฬาของโรงเรียนบ้านดงบังคุราชอุทิศทุกท่านค่ะ ค่ะ ค่ะขอเรียนเชิญประธาน ผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ค่ะ เด็กโรงเรียนบ้านดงบังคุราอุทิศ จึงผู้ถือป้ายเด็กชายเอกสกุล
<laughs> ว่ามันจะปวดขาได้ล่ะตกสูงแท้ เออแพรวา
ชายนานี่
เด็กชายนานี่นะคะ นักเรียนชั้นป .6 นะคะ แล้วก็อาชากรไม้หนึ่งของเรานะคะ นางสาวกัญญารัตน์ทิพย์ภูเนาะนักเรีย้นชั้นมัธยมศึกษาที่
ถึงโรงเรียนแล ว
3นะคะ แล้วก็ตามมาด้วยนางสาววริวิรดานะคะ
และเด็กชายวิชิตชัยนะคะ
และ
เด็กหญิงอารัญญาเผ่าพงศ์ เด็กชายชนะพล ผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์เด็กชายธนินสาบาน เด็กหญิงชนัญญาคงพนา
และก็ เด็กหญิง แก้วพิไลแพงโยนะคะ นาย วุฒิศักดิ์ ของทองพัฒน์นะคะ แล้วก็ตามด้วยขบวน เฉลิมพระเกียรตินะคะ ขบวนธงเฉลิมพระเกียรตินะคะ
และตามมาด้วยวงโยธวาทิตโรงเรียนบ้านม่อนหนองพนังมิตรภาพที่ 126 ค่ะ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับ
ซึ่ง
ขบวนนักกีฬาแล้วก็วงโยธวาทิตที่กำลังเดินเข้าสู่สนามของโรงเรียนบ้านดงบางคุราชอุทิศนะคะ
ค่ะ
เป็นไปอย่างยิ่งใหญ่สำหรับปีนี้นะคะ
ค่ะวงโยธวาทิตนั้น ควบคุมวงโดยครูปนัดดาป่าละวงครูจอยนะคะและท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านหนองเนาให้การสนับสนุนนางมณีวรรณเกิดสมุทรนะคะ
ค่ะแล้วก็ตามด้วยขบวนกีฬาต้านยาเสพติดกับขบวนน้องๆหนูๆนะคะที่ถือถ้วยทองเพื่อ หวังเป็นรางวัล แล้วก็ ลูกบอลที่เราใช้ในการแข่งขันพร้อมกับเชิญเหรียญนะคะเหรียญให้กับนักกีฬาของเราในปีการศึกษานี้ค่ะ
ค่ะสวยงามค่ะผู้
ครับโอ้ยบอกคนรอหัวหน้าคนรอ นั่นน่ะ
ตามมาด้วยสีฟ้าค่ะ
ค่ะ ค่ะสีฟ้า เด็กหญิงปริญญายิ่งคทานะคะผู้ถือป้ายผู้ถือธงเด็กชาย
สุรพล ตามมาด้วยกระต่ายตัวน้อย
น้องๆนะคะจากชั้นป
<laughs>
.3 ป
เก่งมากลูก
.4 นะคะตัวเล็กๆน่ารักมาก
เย้
ค่ะ ตามมาด้วย ขบวนเศรษฐกิจพอเพียงค่ะต้องไปหาปูหาปลานะคะหน้านี้
ตามมาด้วยขบวนนักกีฬาสีแสดนะคะ สีแสดสดใส นะคะค่ะ คึกคักมากในปีนี้นะคะค่ะ
ค่ะขอบคุณคณะชอหมู่บ้านเรานะ
ค่ะ
โอ้ก็ใหญ่แท้
คะที่เล็งเห็นความสำคัญแล้วก็มาอำนวยความสะดวกให้กับขบวนพาเหรดของนักเรียนของเราค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณชุดชรบประจำหมู่บ้านของเรานะคะที่ได้ให้ความร่วมมือนะคะ มาดูแลรักษาความสงบ ค่ะ
หน้าครูค่ะ
ดูแลนักกีฬาลูกหลานของเราช่วยกันค่ะ
นี่คือคณะครูอาจารย์ของเรานะคะ อันนี้เป็นคณะแม่ครัวค่ะ